นะพ่อทำให้หนูอีกอันนึงนะหนูจะเอาไปให้เพื่อนอีกคนใช้
ก็เพื่อนคนนั้นก็เคยเอาเปรียบลูกไม่ใช่เหรอ แล้วจะทำให้เขาทำไม
เขาก็ไม่ใช่คนที่ไม่ดีอะไรหรอกพ่อเขาก็เป็นคนที่ไม่กล้าเหมือนหนูเนี่ยแหละ
ไม่ได้หรอก ของแบบนี้พ่อตั้งใจไว้ว่าจะทำแค่ชิ้นเดียว
หนูไม่ได้จะเอาไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะคะแค่เอาไปใช้ให้เพื่อนไม่เอาเปรียบกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบ
พ่อชื่นชมลูกนะ ที่เอาไปใช้ในการป้องกันการถูกรังแก ไม่ได้เอาไปทำร้ายใคร แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะลูก ลูกอาจจะคิดว่าเขาเป็นเพื่อน แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่ดี ไอ้เครื่องมือแบบนี้ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เลยนะลูก ถ้าการที่เปลี่ยนคนอื่นมันยาก เรามาเปลี่ยนตัวเองดีไหม
ฉันคิดว่าตัวเองไม่มีทางเลือก อย่างฉันถ้าไม่ใช้มัน ฉันคงไม่มีเพื่อน ปิมคงโกรธฉันเรื่องเมื่อวานแน่เลย งั้นวันนี้ฉันจะควบคุมเธอก่อนแล้วกัน
กำลังอัปเดต หยุดการเชื่อมต่อชั่วคราว โปรดลองใหม่ภายหลัง
ขอบคุณมากนะนุ่นที่ช่วยพูดให้ฉันเรื่องเมื่อวานอะ
หมายถึง เรื่องที่ร้านข้าวน่ะเหรอ
อืมฉันก็รู้ว่าแกจะตามน้ำใช้ฉันมันสองคนนั้นแกรู้ไหมเวลาที่แกไม่อยู่นะอีฟกับนิวเยียจะใช้ฉันแทน มีแค่แกนั่นแหละที่ดีกับฉัน ฉันเองก็มัวแต่ตามน้ำแกล้งแกอยู่เรื่อยเลย ขอโทษนะนุ่น
ปิมทำให้ฉันรู้ว่า แค่ใช้ความจริงใจ ไม่จำเป็นต้องใช้หูฟังวิเศษอะไรเลย
ปิม เสาร์นี้ว่างไหมอ่ะหาจะชวนไปถ่ายรูปพอดีว่าเพิ่งได้กล้องมาใหม่
แกชวนเราเหรอ
ใช่ ผิดเหรอที่หารชวนคนที่ชอบอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊
ไม่ต้องแซวเลยนุ่นก็ต้องไปด้วยนะไอ้นายมันให้มาชวน
ย
มันก็ชอบนุ่นเหมือนกัน
กงเด้อ
ยังไงวันเสาร์เดี๋ยวหาไลน์ไปนะบ๊ายบาย
อ่อยเก่งจังเลยนะ ถ้ามีวิชาเล่นหูเล่นตาเนี่ยคงได้คะแนนท็อปของห้องละมั้ง
และสองคนนี้ก็ทำให้ฉันได้รู้เหมือนกันว่าความจริงใจใช้ไม่ได้กับทุกคน
นี่ไม่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเลยเหรอ รู้ว่าเราสองคนชอบนายกับหาน แต่ก็ยังไปอ่อยให้ท่าเขาอีก
แกไปสนิทกับเบ๊อย่างไอ้นุ่นมากเกินไปแล้วนะ มานี่
ยอมรับแล้วสินะว่าเห็นพวกฉันสองคนเป็นแค่เบ๊ของพวกแกอะ
นี่นุ่นเพิ่งรู้ตัวเหรอ เอ๊ะหรือว่านุ่นคิดมาตลอดเลยว่าเราสองคนเห็นนุ่นเป็นเพื่อนจริงๆอะ
ฉันก็นึกว่าแกรู้หน้าที่ตัวเองดี ที่ยอมทำทุกอย่างให้พวกฉันก็เพราะกลัวว่าพวกฉันไม่คบไง
ปิมมานี่ ใช่ ที่ฉันยอมทำทุกอย่างเพราะว่าอยากเป็นเพื่อนกับพวกแก ฉันทำดีขนาดเนี้ย พวกแกยังมองว่าฉันเป็นแค่เบ๊ฉันจะทนอยู่ไปทำไมล่ะ
อวดดีจังเลยนะ งั้นก็ออกจากกลุ่มพวกฉันไปเลย
ปิม คิดดีๆนะ ถ้าไม่มีฉัน พวกมันจะทำอะไรกับเธอ เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ
สิ่งหนึ่งที่ฉันคิดว่า AI ทำงานไม่ได้เหมือนมนุษย์ นั่นก็คือ การใช้ความจริงใจในการสื่อสารต่อกัน
ฉันจะไม่ยอมทนกับพวกแกแล้วเหมือนกัน แล้วก็หลังจากเนี้ย ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกกดหัวใช้ฉันอีกแล้ว
แล้วพวกแกสองคนก็ออกจากกลุ่มรายงานไปด้วยนะ เพราะพวกแกไม่ทำอะไรเลย ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์ ไปกันเถอะปิม จะทำลายทิ้งเลยเหรอพ่อ กว่าจะสร้างมันขึ้นมาได้ เสียดายแย่
ก็โลกไม่ต้องการใช้มันแล้วนี่ ถ้าคนไม่ดีเอาไปใช้ แย่แน่เลย
ขอบคุณนะคะพ่อที่เตือนสติหนูให้หนูคิดได้ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อหนูคงยังไม่กล้าออกมา ส่วนหูฟังเนี่ยถึงมันจะควบคุมคนอื่นได้แต่มันก็ไม่สามารถเป็นใครได้อยู่ดี
ได้ยินแบบนี้พ่อก็สบายใจ เพื่อนน่ะ ถ้ามีแล้วไม่ดีเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้
ค่ะพ่อ ต่อไปนี้พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูจะดูแลตัวเองให้ดี จะไม่ให้ใครเอาเปรียบได้อีก
เดี๋ยวพ่อสร้างโดเรมอนมาเป็นเพื่อนลูกดีไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ ตอนนี้หนูมีเพื่อนใหม่แล้ว แล้วก็มีผู้ชายมาจีบด้วย นี่คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของพ่อฉัน
อืมแต่มันก็เป็นเสื้อคลุมธรรมดาไม่ใช่หรอ มันใช้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะพ่อฉันแค่บอกว่าให้ใส่มา เดี๋ยวมันทำงานเอง
เอ้า สวัสดีเพื่อนเก่าอุ๊ยตายละไม่เจอกันตั้งนานปากยังแห้งอยู่เลยอะเติมลิปหน่อยไหม
นี่มหาลัยนะไม่ใช่บ้าน อย่าเอานิสัยที่มีแต่พ่อแม่รับได้มาใช้ที่นี่
ฉันว่าเราเปลี่ยนจากสองคนเนี้ย เป็นจากไกลนางนี่ก่อนดีไหม
เอาสิ
หยุด อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉัน สองคนนี้ก็เพื่อนฉัน เขาอยู่กลุ่มเดียวกับฉัน ถ้าคิดจะมีเรื่องกับเขา ก็ถือว่ามีเรื่องกับฉันด้วย
ปากแห้งแล้วใช่ไหม มานี่
ถึงฉันจะไม่เห็นด้วยกับการแกล้งกลับก็เหอะ แต่สะใจว่ะ
ใช่ พวกมันจะได้ไม่กล้ามายุ่งกับปิมนุ่นไง
เธอเองก็น่ารักเหมือนกันนะไมค์ถึงเพื่อนจะอ่อนแอ เธอก็ไม่เคยแกล้งหรือเอาเปรียบเลย
ก็เราเป็นเพื่อนกันไง จะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
ตอนนั้นฉันกับปิมขอโทษนะ ที่เคยแกล้งเธออะทราย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ถือสาอะไรแล้ว
และฉันก็ต้องขอบคุณพวกเธอสองคนด้วยนะที่ให้มาเป็นเพื่อนกัน
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวกันเถอะ
ว่าแต่พวกแกสองคนจะเข้ากลุ่มพวกฉันหรือไง
ขอพวกเรามาอารักขาสุภาพสตรีทั้งหลายได้ไหมครับ
อืม อยากมาก็มา กินข้าวกันหลายๆคนสนุกดี
กินข้าวกัน
ไปนุ่นกินข้าวกัน เฮ้ย ทำไมเสื้อนุ่นมันช็อตอ่ะ
ไหน ฉันขอจับดูสิ ก็ไม่เห็นจะช็อตเลยนี่
ไหน ทำไมมันช็อตแต่ผู้ชายอ่ะ
พ่อ
เสื้อนี้ฉันทำขึ้นมาเองแหละทำเพื่อป้องกันผู้ชายเท่านั้น แกใช่ไหมที่จีบลูกสาวฉัน จะจีบลูกสาวฉันฉันไม่ว่าแต่อย่ามีมือไวนะเข้าใจไหม
ครับคุณพ่อ
เพราะฉันห่วงลูกสาวฉันมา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 
พ่อ
มา